เป็นไงบ้างทักทายกันก่อน
ครับผมสวัสดีครับผมกาดครับกาดพรสุภาครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้อะครับผมวันนี้คน
เอออัปเดตหน่อย
สื่อมาครับข้างมากครับตื่นเต้นมากครับผมไม่ได้แบบมาเจออะไรแบบนี้มา นานแล้วฮะไม่ได้มางานบวงสรวงแบบนี้มาหลายเดือนแล้วครับผม
อืม เป็นไงบ้างช่วงก่อนหน้านี้ทำอะไรคะ
ช่วงก่อนหน้านี้นะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็อยู่ห้องครับผมฝึกซ้อมซ้อมเต้นแบบเพื่อโปรเจกต์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นครับผม
อืม บทแสนแสบในซีซั่นสอง อ่านแล้วเป็นยังไง
โอ้แสนแสบในซีซั่น2บอกเลยว่าตอนซีซั่น1นี่คือเขาเป็นเหมือนกามเทพที่แบบพาให้ทั้งแบบคู่ของพี่คิมพี่คอปนี่คือแบบได้สมหวังกันไปในระดับหนึ่งนะฮะแต่ภาคนี้นี่คือแบบ ของพี่ดุลพี่บาสคือแสนแสบเป็นกามเทพแบบเต็มตัวครับผมบอกเลยว่ารอติดตามได้เลยฮะว่าแสนแสบจะมีความแสบปวดแล้วก็ เหมือนกามเทพแผงสอนอะจู้จู้นั่นแหละฮะ
อ่ะเป็นกรรมเทพให้คู่อื่นแล้วแล้วคู่เราล่ะจะมีอะไรเพิ่มเติม
คู่ อ๋อคู่ของผมอ๋อผมว่า เก็บไว้รอดูดีกว่าคู่ผม ยังบอกอะไรไม่ได้ครับผม
แต่จะมีใช่ไหมจะมีให้เห็นใช่ไหม
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ ใช่ครับมีให้เห็นครับผม
อ่า
ต้องรอติดตามดูนะครับ
แฟนคลับเขาก็รู้อย่างคู่เราก็คือพี่จูใช่ไหมเล่นจูใช่ไหมเล่นเป็นโก้แล้วคู่เราอ่ะของอย่าง character เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมความห้าวความอะไรเงี้ยเราจะไปป่วนหรือไปทำอะไรให้เขาแบบ มากขึ้นไหม
น่าจะเป็นสไตล์แบบคู่กัดดีกว่า
อ่า
เพราะว่าด้วยความเป็น character ของแสนแสบจะเป็นแนวแบบว่าเราเป็นคนไม่ชอบคนที่แบบมีบุคลิก เสือผู้หญิงอะไรประมาณนี้แบบ bad bad อะไรอย่างนี้แบบรู้สึกแบบไม่โอเคอย่างนี้กับคนแบบนี้แล้วก็จะต้องดูว่า เขาจะมีวิธีการมัดใจเรายังไง เดี๋ยวตรงผมว่าต้องรอติดตามดูอะเดี๋ยวผมจะพูดไป spoil
เออ อีกนิดนึงจะ spoil แล้วนะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวหยุดไม่ได้นะ
เออวันนี้คุณพันโบกของเราไม่มาอยากฝากอะไรถึงเขาบ้างไหม
ก็ พัดบกไม่มาก็อยากให้เขา <laughs> ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะฮะ ดูด้วยนะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
อืม แฟนถึงตัวละครเราถึงคู่เราว่าเขาจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมในซีซั่นสอง
ครับผมก็ฝากตัวละครแสนแสบด้วยนะครับผมบอกเลยว่าในซีซั่นนี้แสนแสบจะเพิ่มความป่วนความแสบเข้าไปอีกระดับหนึ่งคูณ2ไปเลยครับสำหรับซีซั่น2ครับผม
อืม อ่ะยังไงช่องทางการรับชมเมื่อไหร่ที่จะได้ดู
ครับผมก็ช่องทางการรับชมนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้นะครับทางช่อง3นะครับแล้วก็สามารถหาดูได้ทางไอฉียี่นะครับดูย้อนหลังซีซั่น1ก่อนได้นะครับก่อนซีซั่น2จะมาทางไอฉียี่เลยครับผม
เออ